สวัสดีครับพวกเราชาว Camper นะครับ เช่นเดิมวันนี้ ได้ตะเกียงตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นไซส์เล็ก นะเห็นกระทัดรัดสวยดี นะก็ลองจัดมาดู นะสำหรับตัวนี้ตามโมเดลที่บอกนะครับ มันเป็นรุ่น 286-288 นะก็เลยว่าไม่ทราบว่าตกลงเป็นรุ่นอะไรกันแน่ แต่ผมเข้าไปดูสเปคของมันนะครับ ดูพวก part โมเดลอะไรต่างๆพวกนี้ ปรากฏว่าไอตัว 286 288 290 นะครับ ชิ้นส่วนอะไรของมันเนี่ยครับทั้งหมดเลยเนี่ย ปรากฏว่าแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะครับก็เลยไม่เห็นความแตกต่างของไอ้286 288 290 ว่า ความแตกต่างของมันนะครับคืออะไร นะครับ ประมาณว่าทั้ง 3 ตัวเนี้ย3รุ่นเนี้ย นะครับ ผมก็ไม่ทราบประวัติความเป็นมาว่าเขาผลิต นะครับกันมา ตัวไหนก่อนหน้าหลัง แต่เมื่อดู part number แล้ว นะครับ กลายเป็นว่าเป็น part รหัส ตัวเดียวกันเลย แทบจะไม่แตกต่างกันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จัดมานะครับหมาดๆนะครับ ผลิตเมื่อ ปี 95 นะครับ เดือน 4 มองเห็นหรือเปล่า 95 นะครับ ค่อนข้างที่จะ ใหม่นิดนึง เหมือนเดิมนะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่นักเล่นตะเกียง สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ อันดับแรก ก็คือนะครับ ภายนอกทั้งหมด นะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ว่า ตะเกียงที่เราได้มานะครับ มีภาพนะมีลักษณะเป็นอย่างไร นอกเหนือจากการที่เรานะครับได้แค่ตรวจสอบ ทาง Facebook หรือทางเพจที่เจ้าของเดิมส่งมาให้เท่านั้น ก็แนะนำนะครับเช็คสภาพนะตั้งแต่หัวตั้งแต่หมวกตั้งแต่น็อตนะครับ ปรากฏว่าเจ้าตัวนี้ก็ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะครับ รวมทั้งก้นถัง นะครับ สนิมต่างๆอะไรก็แทบจะไม่มีเลย อาจจะเป็นด้วยว่านะเป็นของใหม่ก็ปี 95นะไม่นานนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นว่ามันสวยดีนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัด นะสองไส้นะแต่ว่าความแรงของไฟอาจจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวก็ต้องมาทดสอบดู เช่นเดิมนะครับ เมื่อได้ตะเกียงมาใหม่แล้ว สิ่งที่เราทดสอบสิ่งที่ง่ายที่สุดนะอันดับแรกเลยก็คือนะครับ เช็คตัวสูบลมก่อน นะว่านะครับมันสามารถทำงานได้ปกติไหมนะครับ อันดับแรกเลยนะว่า สูบเข้าไปแล้วนะครับมันกินลมไหมหรือมีการบืดหรือเปล่า นะครับเช็คก็เป็นการเช็คเบื้องต้นได้ง่ายนะครับเมื่อปั๊มลมเข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็มาเช็คด้วยว่าไอ้ถังเจ้าตัวนี้เก็บลมไหม ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปคลิปที่ผ่านมานะครับ นะ การที่ ถังจะเก็บลมหรือไม่เก็บลมเนี่ยนะครับมันสามารถเช็คภายนอกที่เราเช็คได้คือ1บริเวณฝาปิดถังน้ำมันตัวนี้นะครับ ด้านในฝาถังน้ำมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีลูกยาง ที่อยู่ด้านในถ้าลูกยางมันเสื่อมสภาพมันก็จะกักเก็บลมไม่อยู่ นะครับเดี๋ยวเปิดเราฟังดูนะครับ ตัวนี้ก็กักเก็บลมได้ระดับหนึ่งเมื่อกี้ผมปั๊มลมแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยในฝาถังนะครับมันก็จะมีลูกยางอยู่ดำๆตัวนี้ ถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับลูกยางตัวนี้มันก็จะแข็งตัว ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนอื่นๆที่เราสามารถเช็ค นะครับ ด้วยสายตาได้ นะครับ ที่ว่าจะรั่วหรือไม่รั่วนะครับเมื่อเราปั๊มลมเข้าไปกักเก็บแล้วเนี่ย นะถ้าไม่มีเสียงฟู่นะครับตามก้นตามคอท่อน้ำมันอะไรพวกนี้นะฟังเสียงก็ได้ยินแล้วหรือไม่มั่นใจก็ วิธีโบราณง่ายๆนะครับ ฟองน้ำ นะ เช็ดฟองสบู่เช็ดฟองสไลด์แล้วแต่มาลูบๆตามถัง นะครับนะหรือถ้าเกิดใคร สะดวกที่จะถอดประกอบแล้วถังไปจุ่มน้ำแล้วดูกันว่ามีรั่วตรงไหนก็ทำได้แต่เบื้องต้นก็ นะครับเช็คง่ายๆก็คือเอาฟองน้ำเนี่ยมาลูบตามขอบถังแบบนี้ ที่เราสังเกตเห็นได้ง่ายเนี่ยถ้ามีฟองขึ้นก็แสดงว่ามันรั่ว นะครับ หรือถ้าเกิดวิธีต่อมาก็คือ เราจะต้องถอดดูนะครับถอดเพื่อไล่ระบบดูนะครับว่า ถังเราเนี่ยมันมีรั่วจุดไหนไหมตามพวกข้อต่อต่างๆที่อยู่ด้านใน นะครับข้อต่อของวาล์วนะข้อต่อน็อตขันเจนนะ ชิ้นส่วนต่างๆที่มีการขันน็อตจะมีรั่วหรือเปล่าต้องถอดประกอบดู นะครับเบื้องต้นนะตะเกียงตัวนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเช็คตาม รูปในเพจที่เจ้าของเดิมส่งมาให้นะครับก็ ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกน่าเป็นห่วง นะอย่างเจ้าตัวหมวกก็สภาพดีนะครับ สภาพดีเบื้องต้นเราเช็คทางเพจแล้วนะครับ ลูกค้าเดินมาส่งมาให้เราดู โป๊ะนะครับ ก็สภาพใหม่เลยนะครับ Coleman USA นะครับ พวกนะครับฝักบัวนะครับ ตัวกระเช้าต่างๆพวกนี้นงน็อตอะไรอยู่ครบหมดเลย นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรที่ต้องเป็นห่วง นะเป็นห่วงอย่างเดียวว่า นะครับจะสามารถใช้งานได้ไหม นะแต่ อย่างที่ผมบอกนะครับก็แนะนำในคลิปที่ผ่านมาสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเล่นตะเกียง นะครับพยายาม พยายาม เล่นตะเกียงหรือซื้อตะเกียงที่เจ้าของเดิมเนี่ยหรือนะครับ คนที่เราต้องการที่จะซื้อเนี่ยเขาบอกว่าได้ล้างระบบมาเรียบร้อยแล้ว อย่างเจ้าตัวเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าล้างระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เพื่อความชัวร์อย่างที่ผมบอก การเริ่มต้นของมือใหม่นะครับก็เริ่มต้นเช็คสิ่งนี้ง่ายไปก่อนแล้วค่อยๆไปหาสิ่งที่ยากสิ่งที่ยากก็คือการรื้อมาล้างทั้งระบบเลย ซึ่งที่ก่อนผมได้ทำให้ดูมาแล้วนะครับ โอเคก่อนที่เราจะดำเนินการจุดดูความแรงของไฟนะครับ นะ ก็อันดับแรกเลยนะครับล้างถังก่อน นะครับล้างถัง เพื่อชำระนะครับเพื่อเอาสิ่งเศษฝุ่นสิ่งสกปรกที่อยู่ในถังออกมาก่อนนะครับ ล้างสักประมาณ2รอบพอนะ <coughs> แล้วก็เทน้ำมันเก่าออกล้างถังเสร็จแล้วเรามั่นใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าไม่มีอะไร ตกค้างที่อยู่ในถังนะครับ ก็ดำเนินการขั้นตอนในการจุดตะเกียงได้เลยนะครับ ปั๊มลมเข้าไปก่อน สูบรู้สึกว่ากินลมตึงมือดีนะครับไม่วืด รู้สึกตึงมือแล้วก็ล็อกได้เลยครับ ทีนี้ก็มาทดลองจุดกันว่าความสว่างของมันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับถังไซส์เล็ก แต่2ไส้นะครับ adjustable to menthol นะฮะ288 286-288 รุ่นนี้ โอเคครับไฟ นะครับเหมือนกับการเผาไส้ใหม่ๆเลยนะครับไฟลุกท่วมเลยนะครับ ความแรงใช้ได้นะครับ การเร่งหรี่ไฟนะครับปกติ เล็กพริกขี้หนูครับแรงมาก การหรี่ การเร่ง เรามาใส่โป๊ะดูนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่า นะครับเป็นตะเกียงเก่าที่ไม่เก่ามากนะถือว่าใช้ได้นะครับผลิต ประมาณปี9 9กว่าๆนะครับ รุ่น 286-288 แต่ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับแต่ว่า พวก part number รหัสโมเดลเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับถ้าเปรียบเสมือนก็คงน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ ความสว่างก็ถือว่าใช้ได้นะครับรูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมดโอเค นะก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นักสะสม นะก่อนที่เราจะนะครับจะซื้อมา ก็ให้เจ้าของเดิมนะครับ ลองจุดให้ดูก่อนนะว่ามันจุดได้ไหมแล้วก็ทดสอบด้วยว่าเขาล้างระบบมาหรือยังอย่างเจ้าตัวนี้ผมสอบถามไปแล้วว่าล้างระบบมาเรียบร้อย แล้วก็ให้พี่เขาจุดดูนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเรามาทดสอบแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดี ก็โอเคเป็นที่น่าประทับใจนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปหน้านะเรามีอะไร นะครับตะเกียงใหม่ๆเข้ามานะครับ อาจจะเป็นตะเกียงที่ไม่เป็น rare item นะครับเป็นของที่มือใหม่อย่างพวกเราสามารถเล่นได้ นะก็จะนำมารีวิวนะครับนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมกัน นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้แค่นี้ไว้คลิปหน้านะไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ